สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะมาป้อนยาวัวนะคะ ป้อนยาวัวจับวัวก่อนแล้วเจ้ตุ่มเข้าไปจับวัวก่อนนะคะ มา ไป เดินไป ป้อนยาแล้วไป มา เร็ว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  จับวัวก่อนนะครับพี่น้องมาเร็ว มา มาเดี๋ยวป้อนยาให้เร็ว มาเร็ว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  มา เร็ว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  ทายาให้ทายาให้จะได้หาย มาเร็ว จับเองเลยนะคะจับเองป้อนเอง เราเอายาใส่ในขวด เรียบร้อย แล้วก็จะ ให้ยามันละลายเราก็แช่ไว้ หลายๆชั่วโมง ยาละลายเราก็จะจับไปดูเราจะทำได้ไหม ไอ้ตัวนี้มันจับยากหน่อยนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ป้อนยาวัวขามันเป็นแผล ขามันเป็นแผลเชือกไปรัดขามัน แล้วเราไม่เห็น ทีนี้มันก็เป็นแผลเวอะหวะ เดี๋ยวเราซื้อยามาใส่ แผลกันนะคะ ดูแผล แผลเน่าเลย เดี๋ยวเราไปซื้อยามาใส่แผลให้ เดี๋ยวจะให้ดูแผลนะคะ นายอยากจะกินหรือไงหางขาว ดูแผลดูขาเขา ที่ขาเขา เป็นแผล เรารักษาเองทำเองนะคะ จับเอง ค่ะ ขาเขาจะเป็นแผล เมื่อวานนี้เอายาสีม่วงมาทาให้ เขาให้เราทาเขาไม่ได้นะคะ เขาไม่ยอมให้ทาเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอายา ซื้อยาสีม่วงมาทาให้เขาก่อนนะคะพี่น้อง ลืมเอายามาวันนี้ ขอบคุณนะคะทุกท่าน เดี๋ยวตอนทายาจะได้ถ่ายให้ดูไหมเนี่ย แต่เรามีกระบอกทายา เดี๋ยวจะให้ดูกระบอกทายา เราซื้อยามาปุ๊บ เอา เห็นกันไหมคะพี่น้อง เนี่ยทำเอง ซื้อยามาแล้วก็เทใส่นี่ แล้วเราก็จะเอาไม้ ไปคว่ำใส่ขาเขา ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง <laughs> เพราะเข้าใกล้ไม่ได้ กลัววัวดีด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เนี่ย เอาใส่แล้วก็เอาไม้ ยื่นเข้าไป ก็จะไป เทคว่ำใส่ขาเขาอย่างนี้นะคะ พี่น้อง หรือจะเอาน้ำเกลือดีเนาะเอาไปต้มน้ำเกลือหรือมั้ง เราทำเองอุปกรณ์เราทำเองนะคะ อุปกรณ์เราทำเอง เชือกอะเชือกฟางนี่แหละ เชือกมัดฟางนี่แหละ มันไปติดขาของเขา ทีนี้เราก็ไม่รู้ จนมาเห็นวัวเดินเขาเรียกว่าอะไร เดินไม่เขาเรียกเดินไม่ปกติ ทำไมวัวเดินขาอย่างเงี้ย เราก็เลยไปดูแล้วเชือกติดที่ขา ทีนี้ก็ให้แฟนมา จับวัวมัด แล้วก็ เอาไอ้นั่นเอาเคียวมาเกาะ ออกเส้นเดียว มันมีสองเส้นไอ้แฟนก็บอกว่ามันออกหมดแล้ว ไอ้เราก็ ปล่อยไปเป็นอาทิตย์ จนขาเขาเปื่อย ถึงมาดูอีกรอบเมื่อวานนี้เจ๊ตุ่มก็เลยมาเกาะออกเอง เรียบร้อย พอเกาะเชือกออกแล้วเจ๊ตุ่มก็เลยป้อนยาเขา จับเองทำเองเลยนะคะพี่น้อง แฟนไม่สบาย แล้วก็ทำไม่ทันใจเราด้วย จับเองทำเองกรอกเอง วันนี้เราก็กรอกเรียบร้อยแล้วกรอกเอง ขอบคุณนะคะทุกท่าน เราเลี้ยงวัวเราต้องดูแลวัวของเราเนาะ เนี่ย แม่โพทอไอ้แม่ทองคูณ แม่ทองคูณขาเจ็บ นี่คือแม่ทองคูณเดี๋ยวไปซื้อยามาหยอดขาให้เขาหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านโอ้ยร้อนร้อนพี่น้องอากาศที่บ้านร้อนหรือเปล่าที่นี่ร้อนมากเลยนะคะ วัวก็อยากจะออกแล้วเนี่ย วัวก็มีอยู่12ตัวค่ะ นะดูขาเขาด้านโน้น ยังเป็นแผลเวอะหวะอยู่เลย เดี๋ยวจะไปเอายาซื้อยามาหยอด ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกัน เราเลี้ยงวัวเราเลี้ยงมา20 ปีเราก็ อยู่ดูแลกันไปเนาะ รุ่นต่อรุ่น อะไรจากที่ไม่เคยทำก็ได้ทำ <laughs> จากที่ทำไม่เป็นก็ต้องเป็น ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ เฮ้ยร้อนร้อนร้อนมากพี่น้อง เขาบอกว่าพายุจะเข้าวันที่8วันนี้วันที่7แล้วเนาะ ก็คงจะมาจริงแหละร้อนละร้อนร้อนละอุเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ทะลุ41 องศา ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะ คุยให้มันถึง8 นาทีก่อนพี่น้อง <laughs> รู้ไม่จบก็ไม่ว่ากันเด้อพี่น้อง คุยกันไปเรื่อยๆ ปกติทำ1 นาที2 นาทีวันนี้ขอ8 นาทีเหอะเนาะ ให้มันได้8 นาทีสักคลิป นานๆจะได้สักคลิปหนึ่ง ปกติมันจะไม่ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะนี่แม่ทองคูณ ทองคูณขาเจ็บเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปเอายามาลดที่ขาให้ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสดชื่นสมหวังร่ำรวยคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs> ขออนุญาตลงเวทีนะคะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ